สวัสดีค่ะ อยู่กับพันไม้น่าสะสมนะคะ วันนี้เราจะเอาน้ำอ้อยที่เราคั้นมาให้ดูค่ะ นี่เป็นอ้อยสุพรรณบุรี 50 นะคะ สีอาจจะดูแตกต่างแต่ว่าก็คืออยู่ที่อายุค่ะ อายุของลำอ้อยนะคะ นี่ค่ะ
อันนี้ก็จะอายุน้อยกว่าใช่ไหมสีเขียวอ่ะ
ใช่ค่ะ นี่
อ่า
ส่วนตัวนี้ก็จะมาก อายุจะมากกว่า ไม่มากกันเท่าไหร่
โอเค มีลำจำหน่ายไหม
มีลำจำหน่ายนะคะ มี
กิโลเท่าไหร่
ลำจำ กิโลละ4 บาทค่ะ ถ้าให้ส่งถึงที่คือเราก็จะบวกค่าระยะทางที่ไปถึงนะคะ
ค่าขนส่งตามระยะทางเนาะ
ใช่ค่ะ ค่าขนส่งตามระยะทาง
อ้อยคั้นน้ำนี้อร่อยไหม
หอมหวานค่ะ รสชาติอร่อยมากค่ะ
<laughs> ไม่อร่อยอยู่คนเดียวเนาะแปรรูปได้ด้วยเนาะทำน้ำตาลได้ไหม
แปรรูปได้ทำน้ำตาลได้ค่ะ ถ้าสมมติว่ามีลำแตกอะไรเราสามารถเอามาเลือกทำน้ำตาลได้นะคะ
ทำน้ำตาลทำไซรัปได้เนาะ
ได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
ท่อนพันธุ์ขายไหม
ท่อนพันก็ขายนะคะ ท่อนละ4 บาทไม่รวมค่าส่งค่ะ เรามีขั้นต่ำนะคะ เดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดด้านล่าง
ขายน้ำอ้อยด้วยไหม
ขายค่ะ <laughs> ตัวนี้ก็ขายนะคะ
<laughs> สวนอยู่ที่ไหนนะเราบอกไปหรือยัง
อยู่อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ใครอยู่ใกล้เคียงก็ติดต่อสอบถามได้เนาะ
สามารถติดต่อสอบถามได้ค่ะ
ที่เพจเราจะลงเบอร์ไว้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค แค่นี้แหละเนาะ
ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ
เดี๋ยวไปแนะนำสายพันธุ์อื่นวันหลังเนาะ
ได้ค่ะ
มีอะไรที่น่าสนใจก็จะ เอามา
มาเสนอแนะในพันไม้น่าสะสมนะคะ นี่สุพรรณ50อ้อยคั้นน้ำค่ะ
โอเค